กรารนมัสการครับปู่
ค่ะนมัสการค่ะ
เจริญพรเลยเนาะ นิวน้องอ่ะ
ครับครับปู่วันนี้ก็โทรมาขอแนวทางปู่เนาะก็คือของรัฐบาลไทยถูกสามหกหกสามนะครับปู่เลขปู่
เออจ้ะ
ครับครับก็ถือว่าแม่นอยู่นะครับปู่ปู่ให้บนอย่างเดียวใช่ไหมครับปู่เลขหกสาม
เออ บนอย่างเดียวเลขปูส่วนมากจะเป็นบนอย่างเดียว
อ๋อครับ
แต่ว่าหลักถูกอยู่นะคะปู่ผิดแค่หลักร้อยไม่งั้นจะได้สามตัวตรงเลยเนาะค่ะ
อืม
งวดงวดในสัญจรอาจจะอาจจะปล่อยเลขเลขล่างไปด้วยนะเลขล่างไปด้วย
ครับครับก็คือปู่ให้เก้าหกสามมันออกห้าหกสาม
จ้ะ โอ้ยมันยังไงวะเออ
ครับมันพลาดหลักร้อยไปตัวหนึ่งครับปู่
เดี๋ยวมันวนเวียนเดี๋ยวมันแจกแจกได้หวยไทยมันปีนึงสามสี่ครั้งแหละแจกนะบางทีแจกสองงวดติดติดสามงวดเลย
<laughs> ครับ ครับครับปู่ แต่ว่าก็คือ
วันนี้ก็
ดีดีตรงที่ว่าปู่ให้เป็นเลขบนอย่างเดียว เอฟ ซี ไม่ต้องซื้อล่างก็ประหยัดงบได้เยอะนะครับปู่
ให้ให้เป็นบนอย่างเดียวส่วนมากเน้นเน้นบนอย่างเดียวเลขเราเป็นเลขบนนะ
ครับ
ก็บอกแล้วของใครที่ว่ามีเลขบนมันแม่นมาใส่กันได้เลยนะ
ครับ
ครูบอกเลยของใครที่ว่าแม่นบนมาเลยนะแต่เราไม่ไม่รู้ว่ามันจะมาหลักไหนกันนั้น
ครับ ครับครับปู่ ก็คือเลขบนอย่างเดียวอาจจะเป็นสามตัวตรงอาจจะเป็นสามตัวโต๊ดใช่ไหมครับปู่
เออใช่มัน มันหามันหาหลักมาใส่ของเรากันเองเนี่ยแต่ว่าใครที่ว่าเขาแม่นแล้วมีหลักที่แม่นเลยเอาของเราไปใส่เนี่ยค่อนข้างได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับครับปู่
ร้อย
อืมครับครับก็คือตอนแรกตั้งใจจะขอเลขต่องวดรัฐบาลไทยปู่แต่ว่าปู่ไม่ได้พกติดตัวไว้มีแต่ข้ามโขงใช่ไหมปู่วันนี้
เออแต่เขาเข้ามาทำไม่ได้หยิบสมุดที่ทำไว้มา
ครับ
ก็ เออเอาแต่ไอ้เลขทำโขงมาก็เลยจะปล่อยคำโขงแค่สองเบอร์นะ
โอ้ ครับครับปู่
ว่า ใครใครชอบใครอะไรก็ตามไป คำโขงปู่ก็ค่อนข้างแม่นนะ
ครับครับปู่
ค่อนข้างค่อนข้างจะเข้าบ่อยเมื่อปีที่แล้วนี่ปีปีทั้งปีเนี่ยเลขวิ่งไม่หลุดเลยเรียกกันว่าไม่หลุดเลยดีกว่า
โอ้ข้ามโขงนี่มาถูกทั้งปีเลยใช่ไหมปู่
เออเลขวิ่งนี่ไม่หลุดเลยนะไม่ไม่หลุดเลยแล้วปีทั้งปีไม่หลุดเลย
ครับครับปู่ปู่ให้วิ่งตัวเดียวใช่ไหมครับปู่
ปู่ให้วิ่งสองตัวแต่ก็เน้นเอ่อเน้นนะปูปูเน้นให้ล่างไปล่างบนเป็นบน
สองตัว โอ้สองตัวก็คือสองตัวก็คือมาทั้งบนทั้งล่างอย่างนี้ใช่ไหมปู่
เอ่อมาไม่ไม่ค่อยมาด้วยกันแต่แต่ ให้ตัวเนี่ยอย่างแยกงวดนี้นะงวดนี้จะให้ศูนย์
ครับ
ให้ศูนย์ข้างล่างนะ เออนะให้ศูนย์ข้างล่างนะ
ครับ
อย่าให้เจ็ดข้างบนเนี่ยจะไม่มาไม่มาด้วยกันนะนะ
อืม ครับ
ไม่ค่อยมาด้วยกันนะ
ครับครับปู่
แยกแยกเป็นล่างเป็นบนนะ
อืมครับครับผมแยกเป็นบนเป็นล่าง
อย่างเจ็ดเนี่ยเจ็ดให้เป็นบนอ่าเจ็ดเนี่ยเป็นบน
ครับ
ศูนย์เนี่ยเป็นล่างนะเป็นหลักร้อยก็ได้หลักพันก็ได้นะมันไม่แน่นอน
ครับ ครับครับผม
เจ็ดเนี่ยเป็นหลักสิบก็ได้เป็นหลักหน่วยก็ได้เนี่ยไง
ครับ แล้วแล้วตัวจับคู่นี่เคยมาสามตัวไหมครับในเลขสูตรปู่
โอ้โหเข้าสามตัวสี่ตัวนะนิ้ว
โอ้สามตัวก็เข้าสี่ตัวก็เข้าใช่ไหมปู่
แบบนี้ เออปีที่แล้วสามตัวเข้าสิบครั้ง
โอ้
แล้วก็ สี่ตัวเข้าสองครั้ง
โอ
ตรงเลย้นะเออ เออเฮฮาเลยนะแล้วหวย้
โอ
ลาวปูเฮ้ยหวยข้ามโขงปูนี่ พวกที่ ติดตามปูมาตั้งแต่แรกๆนี่โอ้โหแค่พวกปูสามเงานี่ก็แต่ระยะหลังมานี่ก็ หลุดบ้างเข้าบ้างหลุดบ้างเข้าบ้าง
ครับ
อารมณ์มันมามาติดต่อกันยาวเลย
ถ้ามันได้เดินเนี่ยมันเดินติดติดเป็นสิบงวดเลยใช่ไหมปู่
นะ ใช่โอ้ เรียกว่าเลขหลักๆไม่หลุดเลยปีทั้งปีไม่หลุดเลยนะ
ครับ
คนที่เขาวิ่งเขาเล่นเนี่ยนะ เออไม่หลุด
ครับครับปู่โอ้แต่ว่าถ้าถูกเลขข้ามโขงสี่ตัวตรงๆนี้ได้เงินแสนเลยนะครับปู่
โอ้ได้ได้สินะได้ ไม่ต้องสี่ตัวรับสามตัวเนี่ยนะ
ครับ
สาธุอายุในขังพลังเลย นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยว
ครับครับปู่ อืมถ้างั้น
อันนี้ก็ ถ้าพร้อมก็จะเริ่มไป เลข สามตัวนะ
ครับครับปู่มีตัวไหนบ้างครับปู่
ไอ้สามตัวแค่ สองเบอร์แค่นั้นแหละนะ
ครับปู่
นะ ไอ้ ห้า เจ็ด สอง
ห้าเจ็ดสอง
จ้ะ กับสี่ห้าเจ็ด
สี่ห้าเจ็ด
อ่าให้แค่นี้นะ ตัดเล่นนะ ตัดเล่น ข้างล่าง
ครับ
เก้าสี่
เก้าสี่
อีกคู่หนึ่ง ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
บน สองเจ็ด
บนสองเจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ถ้าจับสี่สี่ตัวรวมกันนะสี่ตัวรวมกันก็ ทั้งสองเบอร์เลยนะทั้งสองเบอร์ก็คือ ศูนย์ห้าห้า ศูนย์ ศูนย์ห้าเจ็ดสอง
ศูนย์ห้าเจ็ดสอง
อ่าแล้วก็เก้าสี่ห้าเจ็ด มีแค่นี้
อืม ครับผม
โอ้ไม่ไม่เชื่อก็ดูว่าจะมาไหม
ครับ
ศูนย์ กับเจ็ดนะข้างบนศูนย์ข้างล่างนะดูดิ ว่าปูเจ็ดที่โมเปล่า เออเอา
ครับครับผมก็ให้ เอฟ ซี เอาไปพิจารณาเอาปู่มีตัว
ใช่
เน้น
ไปพิจารณาเลยนะ เอฟ ซี ปูเยอะชอบหวยลาวหวยข้ามโขงเนี่ยนะ เอฟ ซี เยอะ
ครับปู่
นะ
ครับปู่ปู่มีตัวที่ชอบหรือว่าวงกลมตัวเน้นขีดเส้นใต้อย่างนี้มีไหมครับปู่
เออ มา เดี๋ยว เลขแค่นี้มันก็น่าจะเน้นไปที่ สี่เก้าเจ็ด เจ็ดห้าเจ็ดเนี่ยนะห้าเจ็ด ห้าเจ็ดสองเจ็ดเนี่ย ก็เลขมันมีแค่นี้นะก็ซื้อได้มันไม่ไม่ใช่เยอะให้ดันดิน
อืม ครับ
ให้บางทีให้เบอร์เดียวเคยถูกมาแล้วนะนิว
ครับ
ให้เบอร์ ที่นั่นเนี่ยปี ปีที่แล้วหรือปีก่อนนะให้ ให้เลขห้าสี่เก้าเก้าออกสี่เก้าเก้าเลย เออ ถูก ถูกมัน เฮฮาปาร์ตี้เลยนะโอ้
ครับ
บอกว่าโอนมาโอนมาให้ปู่คนเป็นหมื่นๆก็มีนะหมื่นหมื่น้โอ้เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเลย
โอ ครับ
ให้ให้มาหลายคนแล้วเพราะให้เลขไปเบอร์เดียวไงแล้วถูกสามตัวเข้าสามตัวตรงสองตัวตรงเลยไงอืม
ครับ อืมครับครับปู่
บ่อยมากบ่อยแล้วบ่อยแล้ว
ครับผม
วันนี้อาจจะเข้าวันนี้อาจจะเข้าอีกนะคืนนี้คอยดูไม่เชื่อคอยดูเลยนะเจ็ดห้าเนี่ยนะเจ็ดห้าสี่เก้าเนี่ยนะหรือใครจะกลับเป็นสี่หกบ้างก็ได้นะกลับหัวลงนะไอ้เก้ากับหกมันจะหมั่งกันนะ
ครับปู่
อืม เออแค่แค่นั้นนะ
ครับ
ใครจะรับศูนย์ห้าสองเจ็ดอะไรก็ว่ากันไปตามเรื่องราวไปนะ เออ
ครับครับปู่
ชอบก็กดดูที่นิวกดไลค์กดแชร์ตามกันไปนะถ้าถูกอยากจะขอเบอร์ปู่ก็ขอได้นะเดี๋ยว
ครับ ครับ
ลงให้เบอร์ได้นะ
ครับครับปู่ถ้าถูกเดี๋ยวแอดมินลงเบอร์ให้เนาะปู่เนาะ
นี่ครับเบอร์มาได้ อ่าใช่แต่มันมันมั่นใจว่าหวยคำผมเนี่ยค่อนค่อนข้าง
ครับครับแล้ว
ค่อนข้างแม่นเลยนะค่อนข้างแม่นแล้วก็อาทิตย์นึงก็
ครับ
บ่อยมากเมื่อวันก่อนโน้นก็ถูก นะสามสามเจ็ดนะถูกสามเจ็ด
ครับครับปู่
มามามาผิดแล้วก็วันนี้อาจจะเข้าอีกแหละอาจจะเข้า
ครับครับปู่ต้องการไว้ทั้งบนทั้งล่างไหมครับปู่เลขข้ามโขงปู่
ก็ซื้อกันไว้แหละนะมันมันก็ออกหวยลาวหวยข้ามโขงมันก็ไม่ค่อยแน่นอนตอนตอนนี้นะมันโดดไปโดดมาเหมือนกันนะแต่ถ้า
ครับ
แต่ถ้าปู่มั่นใจปู่เปู่เล่นของปู่เองเลยเนี่ยนะปู่ซื้อไม่ไม่ไปไม่ไป นั่นแหละล่างเป็นล่างบนเป็นบนเลยปู่ซื้อล่างเป็นล่างบนเป็นบนวัดดวงเลยนะ
อื มครับ ครับครับปู่ถ้างั้นก็
งวดที่เอ่องวดที่ผ่านมาเนี่ยก็ให้หนึ่งแปด
ส่วนส่วนเลข
หนึ่งเก้าไปออกใหม่แปดเก้าศูนย์
ครับ
เอ้ย
ครับครับปู่แล้วแล้วเลขรัฐบาลไทยวันไหนครับปู่
พรุ่งนี้ก็ได้นะนิวนะพรุ่งนี้ได้
อืมครับครับผม
นิวว่างโทรมานิวว่างโทรมาเลยนะหรือได้
เดี๋ยวเดี๋ยว งั้นเอาไว้เดี๋ยวสักอีกสักสองสามวันนะครับปู่เดี๋ยวผมโทรหาเนาะ
ให้ปู่โทรไป เออได้ได้นะปู่ปู่ทำแล้ว เออทำไปแล้วแล้วก็จะปล่อยเลขล่างด้วยให้ไปจับรัฐบาลกันด้วยนะ
ครับครับผม
เออมันสัญจรไปที่ไหนนะไอ้อะไรวะ
สุราษฎร์ครับปู่
เออสุราษฎร์เนี่ยอาจจะปล่อย เลขล่างไปด้วยนะปล่อยเลขเลขล่าง มันก็
ครับ
สัญจรมัน ที่มักจะมานะ
ครับครับปู่สัญจรนี้แม่นเลยใช่ไหมปู่
โอเค แต่เลขปู่เนี่ยสัญจรถึงตึงไม่กลัวหรอกนะ
ครับครับครับปู่
มาหมดแล้วนะเออไม่ไม่
ครับ
ไม่ถือว่าสัญจรแต่แล้วมาหมดแล้วนะ
ครับ
ก็บอกแล้วก็ไอ้เลขวิ่งบนเนี่ยปีทั้งปีไม่มีการหลุดนั่นอยู่นะ
ครับครับผม
มาบางหลุดมันก็ลงมาล่างนะ
ครับ งั้นเอาไว้เดี๋ยวผมติดต่อหาปู่อีกทีนะครับ
โอเคโอเควันนี้ก็ให้โชคดีมีชัยเด้อ เอฟ ซี ที่ดูนิวกับน้องกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันไป
ครับปู่
ติดตามกันไปใครชอบปู่ก็แตะซื้อได้หรือชอบมีมีอาจารย์ที่ถูกใจอยู่แล้วก็ซื้อกันไปติดตามกันไป
ครับ
ให้กำลังใจกับน้องมันจะได้มีกำลังใจทำงาน ช่วยเหลือกันไปลงเรือลำเดียวกันแล้วนะวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะปู่ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเลยมีเงินใช้กันนะเอาแค่นี้อายุวัณโณสุขังพลังเลยจ้า
ครับสาธุสาธุครับ
สาธุค่ะ
นะครับเป็นเลขข้ามโขงนะครับผมของ ครับแคปหน้าจอกันไว้ดูได้เลยนะครับอันนี้เป็นเลขข้ามโขงของปู่สามเงานะครับงวดก่อนปู่ก็ให้รัฐบาลไทยหกสามตรงๆเลยนะครับเป็นเลขบนอย่างเดียวเนาะอันนี้ก็คือต่องวดให้เป็นเลขข้ามโขงไปก่อนยังไงก็ฝากกดรอกดติดตามแนวทางเลขรัฐบาลของปู่ด้วยนะครับผมเสนอไว้เป็นแนวทางนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ